สวัสดีค่ะ พบกับเล็กกี้กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสอง แล้ววันนี้นะคะเล็กกี้ก็มีรถทำมาหากินนะคะ เป็นรถเชิงพาณิชย์มานำเสนอลูกค้ากันนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่มองหารถวิ่งไว้ใช้งานนะคะ กระบะตอนเดียวแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ราคาไม่เกิน สี่แสน แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ Nissan Navara NP สามร้อย นะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัว SL นะคะ ลูกค้าได้ไปเป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ ก็เริ่มจากโฉมด้านหน้าของเขากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปีค่อนข้างใหม่นะคะ ดีไซน์ก็ค่อนข้างสวยนะคะสำหรับนิสสันก็มาดูรอบๆคันกันสำหรับคันนี้ว่าจะให้อะไรเรากันไปบ้างนะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าได้ไปนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทั้ง สี่ เส้นเลย แล้วก็จะมีมาในส่วนของตัวไฟเลี้ยวแก้มข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกระจกกับที่จับนะคะ เป็นสีเดียวกันนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้า ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็ตรงตอนเดียวนะคะ มีที่เหยียบนะคะ ที่เหยียบขึ้นให้เราด้วย เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ เป็นตู้หลังคานะคะ อ่าเปิดกันให้ไปดูเลยนะคะ ภายใน ภายในนะคะ ค่อนข้างสะอาดมากๆเลยนะคะ รวมถึงแม็กไลเนอร์นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็ตู้ของเขานะคะ การใช้งานก็ถือว่าไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะ ก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มองหาตู้หลังคาเอาไว้บรรทุกของนะคะ ก็แนะนำกันเลยนะคะ และสำหรับตัวตู้หลังคาอันนี้นะคะ ภายในนะคะ ก็สภาพดีนะคะ รับประกันให้เลย ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ก็ส่วนตรงนี้จะมีรอยนะคะ เป็นรอยฉีกขาดของไม้กระดานอัดนะคะ ก็คือเจ้าของเดิมเขาใส่ไม้มาให้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้ก็สามารถถอดออกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็มีริ้วมีรอยหักมานะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในสำหรับคันนี้กันเลยค่ะ เราจะมาเปิดเม็ดอาร์ตกันให้ดูเลยนะคะ ว่าตัวนี้นะคะ รถโดนมาไหมอ่ะของเรานะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ จุดแต้มทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าอันนี้คือของเดิมเลยนะคะอ่าถ้าสมมุติว่ารถมีการชนมาเม็ดอาร์ตตรงนี้ก็จะเรียบนะคะ ก็จะทำให้เหมือนของจริงมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูสองฝั่งเลย อันนี้เป็นฝั่งของคนขับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนนั่งข้างกันเลยนะคะ ก็เปิดกันมานะคะ ส่วนของคนนั่งข้างนะคะ ขนาดตัวยางอันนี้ยังแข็งเลยนะคะ ลูกค้านี่ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดึงขอบประตูกันให้ดูนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ก็คือ ฝั่งประตูไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ เม็ดทุกอย่างนะคะ รอยอาร์คทุกอย่างนะคะ ยังสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ ลูกค้า แล้วก็รวมถึงตัว รวมถึงตัวนี้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่ ตัวนี้นะคะ รอยเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ไม่มีขยับไม่มีอะไรมาเลยค่ะ ก็ใครที่สนใจยังไงก็แวะเวียนมานะคะ ออปชั่นก็โอเคได้อยู่มาเข้ามาด้านใน สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็คันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กว่านะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้ได้เซ็นทรัลล็อกให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกออโต้นะคะอ่ะก็ภายในนะคะ ใหม่ไม่ใหม่ก็ต้องมาดูเลยนะคะ ขนาดตัวม่านบังแดดนะคะ ยังมีถุงพลาสติก คลุมหุ้มให้เลยนะคะโอ้ใหม่มากเลยค่ะ ภายในยังมีกลิ่นหอมๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติหมดเลย อ่ะมาอุ้ยใหม่มากค่ะ หลุด <laughs> แล้วก็ใครที่มองหาเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้นะคะ แนะนำเลยได้ตอนเดียวไปภายในเบาะหนังเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็มาดูในคอนโซลกลางกัน สำหรับคันนี้นะคะ ตัววิทยุของเขาก็จะรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะคะ ดี วี ดี ให้เราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี มาให้เรา ก็คันนี้นะคะ หกเกียร์นะคะ ลูกค้าเกียร์ธรรมดา ใครมองหานะคะ ขับสนุก ขับมันๆ ขับทำงานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ก็มีในส่วนของตัวเก๊เก็บของนะคะ ลูกค้า อ่า ให้เรามาด้วยก็คันนี้ก็ถือว่าข้างในใหม่มากนะคะ สภาพก็คือสภาพป้ายแดงเลย เดี๋ยวเราไปดูในตัวส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราชมในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ เปิดไปเลย และสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ลูกค้า ได้ไปนะคะ เครื่องไม่มีเยิ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็การันตีให้นะคะ รถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดแต้มสีจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าอันนี้เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ ตัวเม็ดแต้มสีทุกอย่างนะคะ จุดรอยมาร์กนะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาแน่นอนนะคะ อันนี้รับประกัน เดี๋ยวเราไปชมราคาคันนี้กันเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ Nissan Navara NP สามร้อย เครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าได้ไปเป็นเกียร์ธรรมดา ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แปดหมื่นกว่านะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้ววันนี้นะคะเราไม่ขายราคานี้แน่นอนค่ะ มีส่วนลดให้ลูกค้าไปเลยถึง สองหมื่น บาทนะคะ คันนี้จะเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มองหารถทำมาหากินแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ หรือจะ walk in เข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ ร้านอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ร้านอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ หรือทักมาถามตามลิงก์ด้านล่างอันนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ